ตัดครับคุณพี่ แดดฉ่ำเลยว่านี้ เอาลูกค้าค่ะเสื้อสาวอวบจับมือค่ะลูกค้าเสื้อสาวอวบจับมือ
เอาจับมือนะจ๊ะ ไม่แควนหมดแล้ว
เสื้อสาวอวบจับมือค่ะ มายืนตรงนี้ด้วย บอกใส่มาแบบนึงนะตรงไหน เอ้าไลฟ์ไปแล้วไม่ใช่หรอ
อะไรเป็นเนาะ
ไลฟ์แล้วนี่
ใช่พี่อะไรแล้ว
เออ
แต่ผมก็ถ่ายรูปกันอยู่
ลูกค้าเสื้อสาวอวบจับมือใครรับนะคะใครรับพิมพ์รับนะโมแต่เล่นกล้องอยู่นี่กำลังจะส่งแล้วนะ น้องขอไปรอบแรกก่อนไปไหนอะสรุปไปจันทร์ใช่ไหมไปภาคตะวันออกกับภาคกลางก่อนนะคะพี่ภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้เดี๋ยวตามไปรอบสองรอบสามให้ให้น้องเขาไปส่งรอบแรกก่อนนะคะเอาไปรอบสอง ตัวแรกมาโลด
มาแม่ อุ้ย สวย แม่จ๋าชีฟอง สวยไหมล่ะ
กล้องนี้กล้องนี้ติด
สวย น่ารัก
รวมผ้านะคะลูกค้าอวบกลางๆกำลังดีนะคะใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ
โอ้ย
แจ้งได้เลยน้องรวมผ้าค่ะรวมผ้าต้นทุนประมาณเก้าบาทสิบบาท นะคะอวบกลางๆกำลังดีเลย นะคะหนูเปิดล็อตใหม่ให้ดูแล้ว
โอ้ย สวยอ่ะ
ลงวันนี้นะคะลงวันนี้นะ
อ่ะเขาผูกแขนมาเพื่ออะไรทุกตัว งง
ตัวผูกปาก
เขาว่าเชิญเยอะอะดูหน่อยดิ ช่วยขนาดนี้
โอ้ยแม่ดูสีเขียวแบบ
รวมห้านะคะไอตัวเล็ก
สวยอะโสภา
ให้แบบยืนตรงนี้แล้วเฉี่ยวหัวพวกพี่เลยได้ป่ะเออมาเด็ก
โยนไปได้ปะ โยนไปได้ปะ โยนไปนะ
โยนมาเลยโยนมาเลยโยนมา
จับมือลูกค้าเขาอ่ะ เขาจะแบบเหมือนกันทุกลูกคือพับมาอย่างดีเนาะ
แล้วก็ไม่ใหญ่มาก
เขาพับมาเป็นตัวตัวเออแล้วก็อวบกลางๆไม่ใหญ่
อวบกลางๆ
รวมผ้านะคะลูกค้า
โอ้ยแม่ดู
โอ้โหดูสิเนี่ยผ้าชอบเชิ้ตอย่างนี้มีความรู้สึกใส่แล้วแบบคุณแม่ดูคุณนายมากเลย
อืม คือแบบลายเขาไม่ได้เป็นลายแบบว่า
ชัดมาก
ไม่ได้ลายแฟชั่นอะคือลายแบบใส่ได้ตลอด
ลายไม่น่าเบื่อจ้ะ
ใช่
สอยสอยอุ้ยดอก
เนี่ยพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
ไม่ได้ด่าเพื่อนใช่ไหม
ไม่
ไม่ได้ด่าเพื่อนใช่ไหม
เนี่ยเราอ่ะคนไม่ดีหรือวะ อคติอะเราอ่ะ
<laughs>
ไม่แม่
สวยมากแม่ประมาณสองร้อยตัวบวกลบนะคะ
ใช่ลูกค้าต้นทุนประมาณสิบบาท เป็นงานที่ลูกค้ารับไวมากๆเดี๋ยวนะส่วนลูกค้าทักแชท ต๊อกลูกอ่านให้น้องก่อน
สาวตัวเล็กใส่ได้ค่ะ
เขากำลังขึ้นของไปแล้วนะแม่นะ
สาวตัวเล็กใส่ได้ใส่แบบใหญ่ๆโคร่งๆหลวมๆเขานับมางงอ่ะเป็นเคสเขาเหรอ
แม่ต้องไวก่อนเด้อ
ให้แม่ดู
อ่านยางพี่อ้อดีจ้า
ยังเนี่ยเราพี่อ้อสวัสดีค่ะ
พี่อ้อเอาไหม
งงไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
พี่อ้อเอาไหม
คอตตอนลินินชีฟองสะดุ้งลงมาเออเขาผูกแขนทำไมวะ
เฮ้ยนี่สวยมาก
นั่นน่ะสิงง
ทำไมล็อตนี้เขาถึงผูกแขนอะเพราะอะไร
เป็นเคสของเขาเหรอ
บอกว่านี่เป็นไฟไอ้ไฟดม อะไรนะ
เออเมื่อกี้ลูกค้ามาเมื่อกี้ลูกค้ามาดมให้เออหอมจริงด้วย
ฮะ เนี่ยมัดทุกอันนะคืออะไรอะโสภาเป็นเคสเขาเหรอ
ลูกค้าบอกว่าอะไรนะโสภาดมดมบ้างหอมจริงด้วย
หอม
ดมได้เลยค่ะพี่ผ้าร้านหนู
อยู่เขตไหนคะ
โยเขตภาษีเจริญค่ะแม่
ราคาจับต้องได้กับ เสื้อสาวอวบได้จับมือนะคะพันเก้าเก้าสิบลูกรีวิวเหลือพันเจ็ดเก้าสิบจ้ะ
เขตไหน โอ้ เอ้ยลูกรีวิวเหลือพันเจ็ดเก้าสิบจ้ะแม่ด่วนเด้อแม่
ใครไม่อยากรุ้นกระสอบมาเอาลูกรีวิวนะจ๊ะได้เห็นทุกตัวนะ
ไปอย่างนี้ วันนี้เปิดได้ลูกเดียวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจุกๆให้อยากดูงานไหนพิมพ์มาก่อน วันนี้ยอดมันเยอะจัดนะแม่ รีบหน่อย
พี่อ้อบอกยังไม่ได้ขายเลยโดนฝนถล่มนครที่นครสวรรค์
โอ้
โอ้ยเอาใจช่วยนะพี่อ้ออยู่จังหวัดเดียวกับน้องเลย
โอ้ พี่สาวคอนหวัน
อืม
ทำไม
เหมือนกัน
พอตอน เอาแล้ว
ก็อยู่เมืองใด
สาวนครสวรรค์ฮะ
แล้วไม่ทำไมมาอยู่นุ่น
เมืองไหน
อำเภอเมืองพี่
ได้ไง
อ่า
อ้อ
แล้วมาอยู่นุ่นได้ไง
บางกันแหมได้นะ
ฮะตามผัวมา
หนีตามผู้ชายมาอยู่เมืองกรุง
ติดตามผู้ชายมา
จบไหม
จบ
จบ
เอ
ทีเดียวจบรู้เรื่องกระเบื้องแตก
อ ใครรับลูกรีวิวพี่ค่ะ
สีแบบสดมากแม่
สวยมาก
คอตตอนลีนินชีฟองสะดุ้งลูกไม้
พี่อ้อก็อยู่ในเมืองเหมือนกัน
เมืองเหมือนกันก็เคยเจอกัน
อย่าลืมโยนมานี่ด้วยนะไฟนะครับ
อ้าวลืม
อันนี้ลินินป่ะโสลินินป่ะเนี่ย
ไม่ใช่บ้างใช่บ้าง
ลีนินเจ้า
เออ
เหมือนกระตนเหมือนกระตนมากเลย
ลีนิน บางทีก็แยกไม่ค่อยออกหรอก
อันนี้จะใหญ่นิดนึงนะแม่นะ
คอตตอนลีนินค่ะลูกค้า
ผสมเนาะไม่ใช่ลินินแท้เงี้ย
บาอัมบูเล่
โอ้ยลูกไม้สวยมาก
ผ้าอะไรวะ ลีนิน ลีนินมันเป็นความเชิ้ตอย่างเงี้ยนะแต่สวยนะ
มีฮาวายไหม
ฮาวายหญิงมีค่ะสวยมี
อุ้ยมีมีแม่ <laughs>
แม่อยากขาย
อยากขายเลยแม่มา
รู้เลยว่าอยากขาย
อุ้ยสวยอ่ะ
โอ้ย
สวยอ่ะโสตัวนี้
ยังไงคะ
ที่รักรักรีวิวค่ะ
รักรีวิว ได้เลยค่ะพี่กิติรัตน์
เมื่อวานมีคนลูกค้าบอกว่าอะไรนะ
น้องโก้พี่เราไปด้วยแม่ได้ถามอยู่อยู่หกแพ็ค
แม่เอาแล้วแม่เอากระทิงแล้วอ่ะเว้ย
เอาเหรอแม่กระทิงไปแล้วเอาไปโหลด
อุ้ย อุ้ยสวยมากดูดิ
พี่อ้อบอกสามีพี่เด็กจรัญสามเจ็ด
ว้ายนี่หนูจะรันสิบสามแม่
<laughs>
เราเนี่ยวงการแบบใกล้ๆกันอยู่นะแสดงว่าเราก็แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช่
มีพรหมลิขิตต่อกัน
อะไรพี่อ้อมมาหาที่โกดังหน่อย
อะไรวะจรัญสามเจ็ดแถวแมคโครหรอใช่ไหมพี่
น่ารัก
แมคโครซอยสามห้าแถวนั้นแหละ
บางขุนนนท์บางขุนนนท์ บางขุนนนท์นะเป็นหนุ่มบางขุนนนท์เหรอพี่อ้อ
บางขุนนนท์เลย
ใช่เป็นหนุ่มบางขุนนนท์ใช่ไหม
คนนี้แกอยู่กรุงเทพใช่ปะ
มีเสื้อสก๊อตไทยไหม
สกอตชายไม่มีค่ะงานสกอตชายสกอตหญิงไม่มีจ้ะ
สวยมาก
มีแต่เดรสสกอตกับกางเกงสกอตคน
นี่
เออเดสสกอตกับใช่ใช่เออใช่ไหม
ลายนะจ๊ะแม่
เดสสกอตหญิงไม่มีลืมแล้ว
ใหม่มากลูกค้าใหม่เลย
ก็อยู่หลังแมคโคร
<laughs> เรามัน
แม่ดู
เด็กแถวนี้นี่เอง
อุ้ย
แฟชั่นมาก
เฮ้ยลูกค้า ลืมแขวนเลยนะเนี่ย
มามาช่วย
หืม
โอ้ยวัยรุ่นสวยไหน
มันไม่เห็นลายไง
แต่ล็อตนี้มันนี่เยอะนะไอ้ป้ายห้อย
ไหนมันสวย มันมองผมไม่เห็นลายนะ
อุ้ยตัวนี้น่ารักอยากได้
โพกระดอดจุด
เป็นคนชอบแบบลายจุดใส่กางเกงขาสั้นน่ารักมาก
ลายปลาหมึกวง ปลาหมึกอะไรนะปลาหมึกที่ห้ามกินอ่ะใช่ใช่
ไป
หมึกอะไรใช่
ไหมปลาหมึกจุด
ผมมึงอะไรน้ำเงิน
เออเออปลาหมึกอะไรนั่นอ่ะ
ผมมึงน้ำเงิน ผมน้ำเงิน
ลายปลาหมึก
รู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องงานเนี่ย
เรื่องตัวเองเหรอเอ้ยเจ็บอยู่นะ
โอ้ วัน
เจ็บอยู่นะไง
เอาไม่น่าเลย
น้อยแต่มาก
บอกเลยใครลงไม่ได้
หายปวดหัวเลยค่ะ มาเกาดังอ่ะ
เออ
อยู่บ้านเครียด ไม่รู้จะคุยกับใคร
มีไซส์ L นะคะลูกค้า
มองไปเห็นผัวก็ไม่ได้อะ
พี่โต้งกระตุกปะ
ตัวสีดำสวยมาก
เน็ตกระตุกหรือว่า
ตรงนี้ไม่อะ
อันนี้เน็ตอะไรอ่ะมันกระตุก
ลองโอ้ยเดี๋ยวใช้ใน ปกติดิ
หรอ
เจ้ามาต่อ Wi-Fi
ต่อยังไงอ่ะ ไม่เคยต่อเลยเหรอ
เออไฟไฟไฟก็ไม่ค่อยดีหรอก
เอามานี่ไม่เคยใช้เลยเหรอ แรงอยู่นะ
ไฟก็จะดับ
เออเนี่ยต่อละ
หลุดหลุด
หลุดจริงไหม
เน็ตไม่ดี ไฟไฟเป็นอย่างนี้อ่ะเวลาร้อน
แม่น่ารัก
เส้นค้าง
ค้างแล้วเหรอ
โชว์มาเลย
ใช่ใช่
แต่แต่เพลงยังร่อนอยู่นะ
จับมือมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะแม่
กระตุก
มีลูกค้ามาเหมาทีเดียวห้ากระสอบ อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดทางนี้หลุดนะคะพี่สามารถดูช่องทางอื่นได้นะคะของหนูไม่มีตัดต่อนะคะ
หยุดหยุด
ไม่มีตัดต่อถ้าช่องนี้หลุดพี่ดูช่องอื่นนะคะ
ไม่ดี ถอดไหมอ่ะ ถอดปรับไหม
ถอดยัง
ถอดไหม
ลองถอดเอาออกไหม เพราะพี่ตอนนี้พี่ใช้ใช้
เดี๋ยวนี้หลุดบ่อยนะ
ใช่
เดี๋ยวนี้หลุดบ่อยอ่ะ
ไอ้นี่อยู่ ใช้ Wi-Fi ส่วนตัว
ผมไม่ เดี๋ยวผมไม่ค่อยใช้แล้วผมใช้แต่เนี่ยเป็น
เอาจริงๆบ้งทุกเครือข่ายนะแล้วแต่ช่วงเวลาแต่หลังๆไอ้บ้านเขียวเป็นบ่อยเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ที่มานี่ไม่ใช่ใช้อินเทอร์เน็ตตัวเองเห็นปะมันไม่ชัด
เฮ้ยเยี่ยมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตกนิดนึงนะคะพี่ ไม่ค่อยชัดพี่อภัสสอนชัดยัง
สวยมาก
เจ้า
แม่เอาไปคัดตัวสวยๆขายราคาแบบห้าสิบแปดสิบ
เรียกมันส่งชัดยัง
ไอ้ไอ้บอลไปคนเดียวเหรอ
นะแม่นะ ต้องไปคัดก่อนเนี่ยสวยนะเนี่ย
ไม่จะสว่างวัดไปคนเดียวได้อะ ส่งจะสว่างที่เดียวใช่ไหม
ฝั่งนู้นเขาช่วย
คนช่วยลง
ใส่วนไหม
แม่จ๋านี่อะ
อุ้ยเสือโคร่ง
แม่สวย
ชัดแล้วยังแม่ เดี๋ยวน้ำกระตุกนิดนึงเดี๋ยวมันกำลังเชื่อมไวไฟ
เนี่ย
แล้วต้องรอสัก
แม่มันแบบ
ตู้ตู้นะโอ้
ครู่นะคะ
มันไม่แก่นะ หนูก็ใส่ได้เนี่ยเอ้ยเออสวยอันนี้ก็สวย
เนี่ยสวยจัง มีใส่หุ่นด้วย
เนี่ยน่าจะชัดแล้วแหละเพราะว่าเชื่อม ไวไฟ แล้ว ใครรับตัวรีวิวบอกได้เลยนะพี่นะมันหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทตัวรีวิวยังว่างนะคะ
ตัวรีวิวรับแล้วไม่ใช่เหรอคะ
มีคนรับไปยังคะ
ที่รักไง
อ้าวเหรอเออใช่
ลูกมงลูกไม้ไปทำบุญจ้ะแม่จ๋า
ไปแล้วขอโทษค่ะขอโทษ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลูกไม้ก็สวยนะโสวางไว้นี่นะ
ไหนอะ
หนูลืม
รับแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ
เขามัดมาทำไมก่อนอยากรู้
เออเขามัดแขนทำไมอ่ะวันนี้ เป็นทริคเหรอ
ได้รู้
รู้ว่า
สวย
ลูกค้า
ไปไม่เป็น
เนี่ย
ภาคกลางมาแล้วนะ
พี่ไปไม่เป็นเลย
อะไรหรอ
พี่
บอกไม่ถูก
พี่พี่ตีรัตบอกโอนแล้วนะ
ได้เลยค่ะแม่
โอ้ยแม่โอนเร็วมาก
เห็นไหม ต้องอย่างนี้แหละ
แม่น่ารักสุด
เวลาแบบโอนไวใช่ป่ะ
เออเลย เอฟ ซี เออจับมือไง
ลูกค้าพี่ก็จะโอนไวเหมือนกันเพราะมันเป็นผลต่อเนื่องไงพี่
เอฟซีจับมือเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ยิ่งตัวเซลล์แม่ต้องรีบโอนเพราะว่า
มันเป็นผลต่อเนื่อง เวลาพี่ไปขายลูกค้าก็โอนพี่ไว
ใช่ถ้าพี่ไม่โอนเร็วแล้วมันรันไปเรื่อยๆมันจะไม่ได้เก็บของไว้ให้แม่ไง
ทีนี้ป่ะ
อะ ใคร
เดี๋ยวตั้งของขึ้นให้พี่ติ๊กเลยนะ นี่อันนี้แขนแขนบอลลูน
ราคาจับต้องได้นะคะราคาจับต้องได้
ไวไฟหลุดทีลูกค้าหลุดเลย พันกระบาล
เดี๋ยวแม่มาดูย้อนหลังนะถ้ามันหลุดอ่ะ
ใช่ดูย้อนหลังกันเด้อ สิบบาทค่ะลูกค้า
โชว์ทุกตัวไม่มีเอาออกนะคะ อันนี้ลาลามูฟเหรอ
เริ่มป่ะ
มากระสอบดีอย่างหนึ่งนะพี่นะพี่ได้หัวไปคนเดียวเลยนะ ไม่มีดึงออกนะคะลุ้นเต็มเต็ม
สวยมากเลย
หัวเต็มเต็ม
<laughs> เอามัดแขนทำไมเนี่ยโหล
มันว่างมากเหรองง
เธอทำไมดอกไปนู่นหมดอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยแบบ
น่ารัก
ใส่กับกระโปรงชีฟอง
รีบหรูดูแพง
กระโปรงคอตตอนเราก็มีขายแม่โอ้ยเนี่ยดูวินเทจนะเนี่ยใส่กับยีนก็ได้
ต่อไป ใครว่าป้าปวดหัววะ
อะ
เดี๋ยวว่า
อะไรมาที่นี่
มาแล้ว
เออ
เร็วๆชุดหมามา ต่อ ลูกทิ้งเลย
ฮะ <laughs> พูดกันเลยฮะ
นี่ก็สวยนะ
พูดกันเดียวฮะ
เออมีลมด้วย ขโมยเธอก่อนข้างนั้นข้างนั้นดอกเยอะ
เออรอตั้งนาน
อันนี้แบบว่าไปดินเนอร์ได้เลยจ้ะแม่จ๋า
มา
เออฝั่งนี้
เออเห็นปะ
เนี่ยเดี๋ยวฟังพี่อย่างนี้
ดอก เขาสลับฝั่งเหรอ ที่ผูกแขนทำไมวะ
คลุมแบบดินเนอร์ตอนกลางคืน
เนี่ยพูดแค่นี้อะ ไม่แกะแล้วนะลูกค้าไม่แกะ
ร่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยทีเดียวจ้ะวิงวิง
ริมแม่น้ำยมได้ไหมตอนนี้
มาน้องหมดอะ
น้ำกำลังมานะจ๊ะ
ของแสนแสบ จะนั่งเรือของแสนแสบก็ได้แม่
สวยสวย
น่ารัก
รวมผ้าค่ะลูกค้า อวบกลางๆกำลังดีไม่ค่อยใหญ่มากนะ ชอบใหญ่มากไปป้ายส้มก่อน ขาวบาร์โค้ดก็โอเค
ถ้าถามความสวยก็สวยพอกันทุกป้ายนะคะแม่เพราะว่าใช่
ใช่แล้วแต่ความชอบเนาะ
และความสวยแต่ละล็อตก็ไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ใช่
สวยมากสวยน้อยต้องรุ้นอีกทีนะจ๊ะแต่สวย
สวยเหมือนกันจ้า
แต่ก็เปิดให้ดูทุกล็อตอยู่นะ
แต่สวยตลอดเรา
จับมือนี่เพิ่งเปิดเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วด้วยซ้ำนี่อาทิตย์นี้เปิดอีกแล้วแล้วเดี๋ยวไม่เปิดแล้วนะ
ใช่ ไม่สวยเราไม่เอามาขายให้เสียชื่อนะแม่นะ
ใช่ใช่ใช่เสียชื่อจริงนะ นี่อันตัวนี้ก็ปักเหมือนกันลูกค้าน่ารักมากโอเคแล้วก็เป็นปักดอกเดซี่นะคะ
น่ารักอะเป็นคุมแบบว่านี่โสภา
เขาเรียกไอ้นั่นอะผ้าแก้วเหมือนผ้าแก้วอะ
อืม สวย
รถแอนอาโร่ เขาเรียงมาให้อย่างดีนะแต่ถึงเวลาหยิบก็ลื้ออยู่ดีเนี่ย
ใช่แต่งงว่าเขาพัดมัดแขนมาทำไมก่อน
ทำไมเขามัดแขน
เป็นเคสหรืออะไรคะ
กี่กิโลคะ
สี่สิบห้ากิโลค่ะลูกค้าประมาณสองร้อยตัวค่ะ
เขา
กระสอบประมาณสองร้อยตัว
เขาทำให้เราสงสัยไงให้เราทำไงเข้าใจป่ะ
แล้วเขาก็ไม่ตอบเลยนะ
เออแล้ว
แล้วใครตอบเออ
เจ้าของ
เขาทำให้เรา
พนักงานแบบว่า ว่างไงไม่มีอะไรทำมัดแขน
เออนี่คือคือพับมาทุกตัวแล้วนะนี่พับมาทุกตัวแล้วยังยังจะพับแขนอยู่เหรอ
ก็ดูเขากำลังท
เนี่ยแม่ดูสิบบาท โอ้ยความใหม่ความอะไร ชมพูแบบ
ยังไง
ชมพูนมนม
เอ
ตุ่นตุ่นน่ารัก
อ ไปต่อ
อยากเอาไปใส่เอง
ไปต่อ ไปต่อ
<laughs> อะไร
ำเฮ้ยสวยอ่ะ
เป็นห่วงหรือว่าไล่อะ กลัวไปด้วยรับลูกไม่ทันหรือว่าไล่อะ
ไม่ได้ทำเวลากี่โมงแล้วจะได้เปิดนี่ไง
น้องหมาเหรอ
หมาเหรอ
เปิดมาไง
ขอเวลาทำใจ
<laughs> ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันด้วย เดี๋ยวกินติดตัว
อืมลูกค้าน่ารักตัวนี้แบบ ตัวนี้ไม่แบบแบบดึงดึงเอวแบบเชิงเชิงคุมหน่อยแต่น่ารักจังเลยตัวนี้
แม่แม่เป็นยังไงกันบ้าง
โอ้ยสวยสีดำสวยมาก
น้ำท่วมกันไปทั่วหรือยัง
นี่สีดำ
มาเมาส์มอยกันหน่อยเร็ว
มวยหอยกาบลูกค้าคะ
หรืออยากให้รีวิวงานไหนแม่พิมพ์มา
ใช่ พิมพ์ทิ้งไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาจัดการให้
วันนี้ไม่รีวิวพรุ่งนี้ก็รีวิวให้ค่ะแม่
ใช่ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ได้เลยจัดไป อันนี้ลูกค้าให้เปิดค้างไว้เมื่อวันอาทิตย์ว่าจะเปิดแต่เปิดไม่ทันนะคะลูกค้าเปิดวันจันทร์แทนนะ เดี๋ยววันนี้ไม่ทันก็เปิดพรุ่งนี้ต่อเลย อยากดูงานไหนพิมพ์มาโลด หยุดเสื้อขาวไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวมันต้องมีแม่พิมพ์มาเสื้อขาวญี่ปุ่นแน่เลย กลัวมากเลย
<laughs>
รีวิวเสื้อขาวไม่สนุกเลย เสื้อในกางเกงในด้วย
วิเชิ้ตอันนี้แบบน่ารักมากเลยนะโส
ชุดว่ายน้ำอีก
แบบสีพาสเทลใช่
ชอบใช่ปะ มันหวาน
หวาน
นี่ก็สวย
นี่ก็หวานอยู่นะปัก
นี่เรียงง่ายเลย
อุ้ยน่ารัก
ไปเรียง
หวานเจี๊ยบ ยับ
แขวน
โดนไปแล้วขี้เกียจ
เขาพับมาแบบว่านะ
เขาพับมาทุกตัวแหละเขาดูว่างแล้วลูกค้า
ไม่เราอะลุยสกุยเลย
เราก็จะคุยอยู่ดี
เราก็จะคุยก็พ่อแม่เอง
เราก็เออ เราก็ไม่ได้หยุดเรียงอยู่ดี
เรารีบเรารีบ ไม่รีบก็ส่งกับแม่
น่ารัก Time true
ส่งวันนี้ไหมครับ
เงินเยอะอะ
ส่งวันนี้จะเลยจ้ะแม่ไม่ค้างไว้ของเยอะมากไปแล้วคันหนึ่ง
แม่
เหลืออีกสองสามคันต่อต่อแล้วเนี่ย
แต่นี้
รถเก็บจะตอนนี้เก็บได้ทีละรอบ
อุ้ยตัวนี้น่ารัก ปัก ปักน่ารัก
ปากน่ารัก
ดูแม่ดูสิ
นี่
ไปก่อนละ
เจโชว์ยัง
เนี่ยไซส์ประมาณนี้ค่ะลูกค้า หนูใส่ได้พี่โอใส่ได้
เอา
ที่หนูชอบซื้อแบบ หนูรู้สึกว่าชอบอะไรแบบนี้กับ กับทรงแบบเนี้ยเวลาใส่คู่กับ สมมุติว่าเป็นทางงานเนอะ ใส่คู่กับสแล็กอย่างเงี้ยมันดูสุภาพมันดูแบบ มันดูดีอ่ะแล้วอย่าง แม่แม่ชอบกันเปล่าชอบส่วนตัวเนาะชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆกับอีกอย่างหนึ่งที่ชอบลักษณะดอกไปเลยอ่ะ แต่นี้ลายอย่างนี้ก็น่ารักลูกค้าใส่แบบชิลๆได้
ลูกนี้ทำไมสวยจัง
เวลาใส่อย่างเงี้ย จ๋า
ลูกนี้ทำไมสวยจัง
พี่อรนงรู้สึกว่าสวยนะ
สวยทุกลูกครับ
จริงนะ
สวยทุกลูกเลย
เอาจริงหนูบอกว่าจับมือคือขายดีสุดนะ
เออ
จับมือคือขายดีสุด
มันขายดีไปทุกป้ายเลยงงจริงๆเพราะว่ามันคืออย่างนี้เราจะเอาเฉพาะป้ายที่ลูกค้า
เนี่ยมาดู
ชอบ
มาดู
แม่นึกออกไหม
น่ารัก
ลูกค้าไม่ชอบวันนี้ปักหมดเลยโบค่ะลูกค้าอันไหนที่ที่แบบไม่ชอบหนูก็ไม่เอามาขาย
นี่คือแบบใส่กับขาสั้นแบบน่ารักมากอะเอาจริงๆเหอะ
ถ้าไม่สวยเราก็ไม่อยากขายพี่นึกออกปะ
สด สี
น่ารัก
คือแบบเรื่องการใหม่
ทำไมมันเตี้ย
ขาดนี่คือแทบไม่มี
เอายกให้หน่อย
คือผ้าถ้ามันแบบว่าไม่ขาดอะแม่มันขายได้ทุกตัวอยู่แล้ว เนาะ
ใช่ไม่เห็นปะ
แค่ว่าถ้าเป็นหางผ้าแม่อาจจะไปขายราคาถูกลงแต่แม่ต้องคัดตัวสวยๆขายก่อนอยู่แล้วไง
ค่ะ
เนี่ย
ถ้าจับมือมีสองป้ายเหรอ อยู่กระสอบเหรอเนาะ
ได้ มี ของปลายมีน้ำมีลัง
อืม อ้าวหมดแล้วลูกค้าค่ะเดี๋ยวงานอื่นจะรีวิวจะติดไปพรุ่งนี้นะวันนี้ไม่ทัน
อย่าคิดเยอะแม่กับราคานี้รีบมาเอานะ
นี่ผ้าอะไร สวยๆ
พันเก้าเก้าสิบ
ผ้าอะไรอ่ะ อ่ะลูกค้าจ๋ามาดูกัน ขึ้นราวแล้วเป็นยังไงบ้างอย่างรวดเร็วนะวันนี้ขออนุญาตยกมือมาดู ไวๆนิดนึงเมื่อกี้รอบรอบเมื่อกี้น้องๆไม่ส่งละ อันนี้เดี๋ยวเก็บตกรอบ ใช่ อันนี้งานค่ะลงเมื่อเช้าเลยนะคะ เอวยืดลดราคาไซส์ใหญ่มากไหมใหญ่ค่ะแม่ใหญ่จ้ะ
ใหญ่พิเศษเลย
ใหญ่เลย
สวยมากเลย
อ่ะใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะตัวนี้เป็นป้ายจับมือนะ เสื้อสาวอวบลงเมื่อเช้านี้สดๆเลยนะคะรายการอยู่ทางด้านล่างนะคะทุกคนค่ะที่ได้นะคะ